สวัสดีครับ เพื่อนๆสำหรับสายทองคำวันนี้ผมจะแนะนำสายทองคำเป็นพิเศษนะครับ หลวงพ่อสด สายทองคำองค์บนสุดเป็นหลวงปู่เจิมนะครับวัดปากน้ำแขมหนู องค์ขาวเป็นหลวงปู่สดนะครับ สายทองคำก็หลวงพ่อสดนะครับ ข้างล่างสมเด็จองค์เล็กเนื้อเหล็กเนื้อแร่เหล็กน้ำพีนะครับ ตอนนี้ผมเปิดราคารับเช่านะครับเดี๋ยวไล่ทีละองค์เลยนะครับ เพื่อนๆคนไหนมีก็ ส่งรูปกันมาดูได้ประเมินราคากัน ตามสภาพตามเนื้อตามสภาพครับ อันนี้คู่มือของสายทองคำ หลวงพ่อสด ตัวนี้ตัวหนังสือจะเขียนว่าสายทองคำนะครับ ตัวนี้ผมขูดนะครับรอยขูด พิสูจน์เปอร์เซ็นต์ทองนะครับ ไม่เป็นไร ผมรับเช่านะครับรับเช่า รับเช่าแต่สายทองคำนะครับเฉพาะสายทองคำ เอ่อทองแดง ทองเหลืองผมไม่รับนะครับ อันนี้เป็นสายทองคำ ตัวนี้ผมให้ราคาค่อนข้างสูงนะครับ หลักหมื่นเลยทีเดียว มาสังเกตดูนะครับ เพื่อนๆคนบางคนยังไม่รู้นะครับว่าของแท้เป็นไงของปลอมเป็นไง คือ อันดับแรกนะครับดูขอบนี่ครับ ขอบออกจากปั๊มของเครื่องปั๊มเขาจะถ้าของแท้เนี่ยปั๊มแล้วคือปั๊มเลยครับไม่มีการแต่งขอบครับ ถ้าอันไหนที่เขาโดนแต่งขอบมานะครับคือกระดาษทรายตะไบถูบ้างนะครับ คือของปลอมนะครับ พวกนี้เนียนเขาจะเก็บงานเนียนกิ๊กแต่ว่าที่จริงแล้วอ่ะของแท้เขาจะไม่เก็บเลยครับปล่อยคมๆเลยคมๆเลยตรงนี้คมๆเลยนะครับ เพื่อนๆครับอันนี้หลวงพ่อสดสายทองคำนะครับ นี่สายทองคำนะครับ ราคาแรงนะครับแรงอยู่
โอ้ความไม่สนใจ
หายากนะครับ
ไปเลย
คมชัดนะครับ คู่มือก็มีครับนี่ คู่มือ
หืม มาไม่สนใจเหรอ
อันนี้เป็น ผมไปทำบุญนะครับ ได้ไปถวาย จตุปัจจัยเพื่อสร้างโบสถ์นะครับร่วมสร้างโบสถ์ทำบุญร่วมสร้างโบสถ์ คือผมได้มาจากการไปทำบุญหลวงปู่เจิมวัดปากน้ำแคมหนูนะครับ ตัวนี้ออกยังไม่นานครับปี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 นิดๆครับปีนิดปีต้นนิดๆตัวนี้ผมก็รับเช่าอยู่ครับราคาเจ็ดแปดร้อยแล้วแต่ตามสภาพ ถ้าเกิดว่ายังไม่ใช้งานเลย ออกมาจากถุงเล็กที่ผมได้จะจะมาแบบนี้ครับ คือผมรับอยู่ที่เจ็ดแปดร้อยนะครับ นี่เลย รับ นี่ฮะ ตัวนี้ก็ เปิดรับอยู่เหมือนกันครับหลวงพ่อหลวงพ่อสดเหมือนกันตัวนี้ นี่เป็นหลวงพ่อสดเราจะเปลี่ยนไปเลี่ยมใหม่อยู่ ตัวนี้เป็นสมเด็จองค์เล็กครับเนื้อแร่เหล็กน้ำพีนะครับผมก็รับอยู่นะครับราคา ราคาสูงให้ราคาสูงอยู่ครับตัวนี้ หลักพันตามสภาพ แต่ตัวนี้หลักหมื่นนะครับหลักหมื่นหลักหมื่นหลักร้อยนี่หลักร้อย รับเช่านะครับ อันนี้สายทองคำครับดูใกล้ๆตองเสือ สายทองคำ หลวงพ่อสด เพื่อนๆคนไหนมี ทักมาเลยนะครับ เดี๋ยวผมจะลง ไอ ดี ไลน์ไว้แล้วก็ ช่องทางการติดต่อ ตัวนี้ถ้าเกิดว่า มีพระดีๆสวยๆผมผมไปหาถึงบ้านนะครับ ไปประเมินราคากันถึงหน้าบ้านท่านเลยนะครับ คลิปนี้ขอจบไว้เพียงเท่านี้ก่อนนะครับ